สวัสดีค่ะ
ไหนมาหรือยัง
มาหรือยังเอ่ย
ยัง
มาหรือยังเอ่ย
เออลุงดูอยู่กดขึ้นละแดงขึ้นละ test เสียงนิดนึงครับ test เสียงนิดนึง สวัสดีครับ เสียงเข้าอยู่นะ เดี๋ยวลุงจะได้ขออนุญาตเบาเสียงใน
ขอความสว่างนิดนึงค่ะสว่างอยู่ไหมคะโอเค
มือถือ โอ้ขาวจั๊วขนาดนี้ <laughs> น้องเบล
มาค่ะ
คือถ้าโชว์รูมเนี่ยน้องเบลจะขาวสุด เดี๋ยวเข้าไลฟ์หน่อยนะ
วันนี้เรามาเข้าไลฟ์นะคะวันศุกร์สุดสัปดาห์ที่เรานัดกันนะคะในทุกๆวันศุกร์ของปลายสัปดาห์นะคะช่วง
ทุกวันศุกร์
ทุกๆวันศุกร์
พบกันทุกวันศุกร์
ค่ะ เราจะมีการไลฟ์สดนะคะวันนี้เราก็มาเจอกันอาจจะผิดช่วงเวลานะคะเพราะโดยปกติเราอาจจะมาตั้งแต่ช่วง 3:40 45 ก็ดี
โอ้ 3 โมงก็เร็วไปนะคนแบบ
4 โมงก็ดี
เวลาที่เหมาะสมที่สุดที่อะไรที่คนจะแบบสามารถดูได้เนาะจะเป็นช่วงเย็นครับประมาณช่วงเย็นก่อนเลิกงาน
ค่ะ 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 วันนี้เราก็เลยมาเจอกันช่วงเย็นที่ใกล้จะเลิกงานจริงๆเลย
ครับ เพราะว่า วันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษเฉพาะช่วงนี้วัน Deepal Day
ค่ะแต่ถ้าว่าวันนี้เรามานะคะก็คือเป็นไฮไลท์พิเศษสุดๆเลยในช่วง
นะ ครับ
แบบว่ามากับฉ่ำๆเหมือนสายฝนเลยค่ะเพราะว่าเป็นแคมเปญอะไรที่ร้อนแรงฉ่ำๆเหมือนตัวฝน
ครับ นี่ร้อนแรงจริง เพราะว่าเราต้องมีอะไรพิเศษพิเศษอยู่ในนี้แน่ๆครับ
ค่ะ ใช่ใช่
นี่เขย่าเขย่าก่อน
กระปุกที่ตั้งอยู่ตรงหน้านี่คือกระปุกอะไรเอ่ย
กระปุกพลาสติก
กระปุกพลาสติกกระปุกพลาสติกแต่ว่าเรา
เดี๋ยวรอสมาชิกก่อน
จะมาบอกแคมเปญดีๆในช่วงวันที่ 13 ถึง 15 ค่ะว่า
ใช่ครับ
Deepal Galax สาขาระยองค่ะ
ครับ
เราจัดกิจกรรมนะคะเป็น Deepal Day ให้กับลูกค้าที่สนใจจะออกรถอยู่แล้วนะคะหรือว่า มีแผนที่จะใช้รถไฟฟ้าอยู่แล้วอะค่ะแนะนำให้เข้ามาดูกิจกรรมนะคะในวัน Deepal Day 13 ถึง
ครับ
15 กันยานะคะ3วันนี้นะคะกิจกรรมของเราคือแบบไฮไลท์ดีมากฉ่ำมากนะคะที่เห็นด้านซ้ายมือของเบลอะค่ะ น้องและบูบู นะคะต่างๆเป็นแต่ละรุ่น
อันนี้แจกเหรอ แจกใช่ไหม
Power
แจกใช่ไหม
Girl อย่างเงี้ยเป็นการแจกโดยมีกติกาเงื่อนไขง่ายๆเลยค่ะง่ายๆ
อือหือ อันนี้ที่เขาเข้าแถวกันแบบหากันพลิกโลกใช่ไหม
ใช่ใช่ก็จะมีบ้างแบบว่าที่หาว่ารุ่นนี้หาได้ที่ไหนรุ่นนี้ต้องกดที่ไหนอะไรจุ่มที่ไหนนะคะดีพอนะคะจัดสรรมาให้แล้วนะคะก็คือแค่คุณลูกค้านะคะ
มีทั่วแผ่นดิน หายากๆครับ
สนใจที่จะรับรถช่วงนี้สนใจที่จะออกรถช่วงนี้เป็นแผนในเดือนกันยาจริงๆก็แวะเวียนกันเข้ามาเพราะว่ากิจกรรมเรามีจำกัดจริงๆแค่3วัน
ครับ อือหือ
นะคะ 3 วัน 13 ถึง 15
ครับ
โดยเงื่อนไขของเรา อันนี้เราก็พูดไปเรื่อยๆเนาะโดยเงื่อนไขของเราก็คือเป็นเพียงแค่การจอง
ครับ
จองค่ะ จอง 4,000 บาท พร้อมบัตรประชาชนนะคะ จองรุ่นรถของเราไม่ว่าจะเป็น SO7
LO7 น้องลูมิน
LO7 ค่ะ 3 รุ่นนี้ที่เรามีให้ลูกค้าเลือกนะคะ
นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ได้นะคะ คุณลูกค้าก็มีสิทธิ์นะคะลุ้นตามกติกาที่เราตั้งไว้ก็คือจุ่มเลยค่ะ
จุ่มคือจับฉลากในนี้นะครับแล้วก็จะได้กล่องที่น่ารักน่ารักแบบเมื่อกี้ครับลาบูบูน่ารักน่ารัก
ถูกต้องคือจุ่ม ใช่ ใช่ใช่ 3 วันเท่านั้นนะคะที่เราจะให้ลูกค้านะคะ
ครับ
มีสิทธิ์จุ่มค่ะ
แล้วก็เนื่องจากกล่องนะฮะมันจะมีหลายสีหลายตัวซึ่ง
ใช่
ความต้องการของลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันเราก็เลยต้องมีวิธีสุ่มหรือจุ่มนั่นเองนะครับทำให้
ใช่ ใช่ ก็คือ ไม่
จะได้เสมอภาคเนาะ
ใช่ใช่เลือกไม่ได้
ได้ลุ้นด้วยเลือกไม่ได้ก็คือ
เหมือนชิงโชคแหละ
เรา ใช่จับปุ๊บ ก็มีหลายคนนะโชคดีปุ๊บได้ตัวที่ชอบ
ค่ะ
เวลาที่เราแบบเปิดมาแล้วเราได้ลุ้นกับเขาอ่ะมันสนุกมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ กิจกรรมวันนี้ก็คือเราจัดแต่ว่าสิทธิพิเศษที่ลูกค้าจะได้ไม่ว่าจะเป็นรุ่น
ครับ
SO7 LO7 หรือน้องลูมินนะคะ ลูกค้าก็ได้สิทธิพิเศษมูลค่าเหมือนเดิมเท่าเดิม
ครับ
เพียงแต่ตรงนี้เราเพิ่มเติมในกิจกรรมนั้นขึ้นมานะคะ ในสิทธิพิเศษไม่ว่าจะเป็นแคมเปญตัว SO7 นะคะ รุ่น Standard เนี่ยค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะรุ่น
ครับ
Standard เราก็มีแคมเปญให้ลูกค้าได้เลือกสรรมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญพนักงานบริษัท หรือในส่วนราชการค่ะ ข้าราชการรัฐวิสาหกิจ
ครับ
ก็สามารถเข้ามาพูดคุยเรื่องแคมเปญกับเราได้ ว่ามีแคมเปญอะไร เหมาะสมตรงไหนนะคะ เราก็มาพูดคุยกันกับที่ปรึกษาการขายมืออาชีพ
ครับ
รอทุกวันนะคะ
เพราะ
ให้บริการ
ว่าลูกค้าบางคนแต่ละท่านน่ะมีเงื่อนไขในการซื้อรถไม่เหมือนกัน
ถูกค่ะ
บางคันติดรถคันเก่าอยู่อยากจะ turn ได้ไหมติดค่างวดอยู่อะไรเงี้ยคุยกันได้
ค่ะ ลดน้ำมัน turn ได้นะคะ
รับ turn ครับทุกยี่ห้อ
ขับมาจอดเลยค่ะ ลดน้ำมัน turn รถไฟฟ้าได้ ย้ำค่ะ ไม่ติดว่าเป็นยี่ห้อใด แบรนด์ใด
ครับ
หรือว่ารถปีเก่ามากแล้ว ใหม่มากมายก็ได้หมด คือเข้ามาคุยเงื่อนไข เราเป็นที่ปรึกษาการขายมืออาชีพนะคะ
ครับ
พร้อมดูแลและรอรับบริการลูกค้าไม่ว่าลูกค้าจะมีเครดิต
ครับ
ติดเครดิต หรือว่าจะเป็นลูกค้าที่แบบว่ากลุ่มพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดนะคะ หรือเป็นกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่สังกัดไม่มีอาชีพอะไรอย่างเงี้ย
กังวลว่าอาชีพจะไม่มั่นคงการอนุมัติไฟแนนซ์จะยุ่งยากอันนี้
ได้หมด ใช่
ต้องลองคุยเพราะว่าหลายเคสก็ผ่านนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่หลายเคสนะต้องลองปรึกษาเพราะว่าบางเงื่อนไขของบางไฟแนนซ์อนุมัติง่ายมากนะครับไม่ยุ่งยากนะครับแค่ลองเปิดใจแล้วก็ลองมาคุยกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าหนึ่งเลยเรามีที่ปรึกษาการขายมืออาชีพสองเลยเรามีไฟแนนซ์ที่
นะครับ ใช่
ดูแลเราอย่างมืออาชีพก็เช่นเดียว่กันเพราะฉะนั้นเครดิตลูกค้าเราสามารถมาตรวจสอบเช็คได้ค่ะ
ใช ครับ
ก่อนที่จะเข้ามานะคะว่ามีเงื่อนไขอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้ามาคุยกัน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับลูกค้าหลายท่านนะครับที่ยังไม่ได้เปิดใจรับรถไฟฟ้านะครับอยากจะลองดูว่ารถไฟฟ้าใช้งานเป็นยังไงบ้างในการใช้งานปกติชีวิตประจำวัน
ค่ะ ค่ะ
ใช้เดินทางเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเวลาเราเดินทางเราต้องวางแผนในการเดินทางค่อนข้างเยอะ
ใช่ใช่
แต่ว่าจุดประสงค์ของรถไฟฟ้าตอนนี้คือเน้นประหยัด นะเน้นประหยัดมากๆแล้วก็เงื่อนไขในการชาร์จต่างๆก็ไม่ยุ่งยากละลองเข้ามาทดลองดูก็ได้ครับมีรถทดลองขับหลายรุ่นเลยทั้ง SO7 LO7 แล้วก็น้องลูมินนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในช่วงโปรนะคะของเดือนกันยาก็ดีหรือช่วง
ครับ
13 ถึง 15 กันยาที่จำกัดเวลาวันก็ดี
ครับ
แต่โปรของเราอะค่ะก็คือดอกเบี้ยค่ะถามว่ามีศูนย์ไหมมีแต่เป็น 0.99 อย่างเงี้ยค่ะได้นะ
ใช่ลูกค้าถามมาว่ามีดอกเบี้ยต่ำๆไหมสำหรับลูกค้ามีแล้วนะครับดอกเบี้ย
มีแล้วค่ะ
0.99 นะครับ
ใช่ 0.99 นะคะ ดอกเบี้ยตามนะคะ เงื่อนไขการดาวน์อะค่ะอยู่ที่ 30%
ครับ
ผ่อนที่ 48 งวดในกรณี SO7 ค่ะ
ครับ
หรือจะเป็นในส่วน LO7 นะคะ LO7 ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ก็สามารถเข้ามาคุยได้เช่นเดียวกันนะคะ 0.99 อย่างเงี้ยก็ได้นะคะดาว
ครับ
30% ผ่อน 48 งวด ในแต่ละแพ็กเกจของเราอะค่ะ สิทธิพิเศษที่ลูกค้าจะได้นะคะ มูลค่า 250,000 บาทเลยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือรวมถึงประกันภัยนะคะ แล้วก็ประกันภัยตัวรถก็ดี ประกันภัยของในตัวแบตเตอรี่ในการใช้งานก็ดี นะคะ ครอบคลุมทุกอย่าง 8 ปี อันนี้ถือว่าคุ้ม
ใช่โอ้โห8 ปีนะเพราะว่ารถเครื่องยนต์ทั่วไปเนี่ยปกติจะรับประกันอยู่แค่ประมาณ3ปี5 ปีแต่ว่าถ้าเป็นตัวดีพอนะครับรับประกันถึง8ปีเลยนะครับ
ถือว่าคุ้ม ค่ะ ค่ะ ใช่ และรวมถึงน้องลูมินลูมินของเราถามว่ามีดอกเบี้ยศูนย์ไหม
ครับ
มีค่ะ 0.99 ก็เข้ามาคุยกันได้เช่นเดียวกัน
ครับ
ในตัวของลูมินนะคะ เราจะมีพิเศษเลยก็คือตัว Home Charger นะคะ ให้ลูกค้าเลือกติดตั้งได้นะคะ
ครับ
Home Charger ของเราเลือกติดตั้งได้ ก็คือแต่ละแคมเปญเรามีให้ลูกค้าเลือกสรรว่าง่ายๆเธอ
เป็นแรงนะใช่เพราะว่าปกติจะไม่มีนะแต่ตอนนี้คือเดือนเฉพาะเดือนนี้ที่จะได้นะครับ
ค่ะ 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 ใช่ เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะคะทำไมถึงเฉพาะเดือนนี้ก็เพราะว่าในแคมเปญแต่ละเดือนยอมรับว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ครับ
แคมเปญแต่ละเดือนจะไม่เหมือนกัน
ใช่
ทีนี้ในความว่าไม่เหมือนกันก็คือไม่ได้ไม่น้อยไปมากกว่ากันนะคะ อันนี้กล้าพูดได้เลย แต่ว่าสิทธิพิเศษนะคะที่ลูกค้าจะได้บอกได้เลยคือคุ้มคุ้มมากๆในช่วงกระแสของรถไฟฟ้าตอนนี้
ครับ ใช่
ค่ะ
หรืออยากจะเปลี่ยนแลกเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ยเราคุยกันได้ครับคุยกันได้
ค่ะ เราเข้ามาคุยเงื่อนไข เราอาจจะมีบางคำพูดที่แบบว่ารบกวนทักเข้ามาคุย รบกวนคุยเงื่อนไข อันเนื่องมาจากว่าเราเข้าใจกันดีอยู่แล้วว่ารถไฟฟ้าของเราโดยเฉพาะดีพอเนี่ยค่ะ ที่ตั้งแต่เปิดตัวมาสร้างแบรนด์มาเนี่ยค่ะ เราอะค่ะเน้นขายแบบ one price one policy จึงอยากให้ลูกค้าทักแชท
แสดงว่าราคาเดียว
ใช่ราคาเดียว จึงอยากให้ลูกค้าเนี่ยทักแชทเข้ามาคุยเงื่อนไข
ราคาเดียว ครับ
ค่ะ มากกว่านะคะ ไม่มีที่ไหนที่จะ ล้ำกันนะคะ ก็คือ
ราคาเดียวทั่วประเทศครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่เรื่องการบริการก็อาจจะแตกต่างกันก็แนะนำมาครับที่ดีพอกาแล็กระยองนะครับ
แนะนำ ต้อง ใช่
ใกล้ๆกับห้างเลยนะน้องเบล
แพชชั่นค่ะแพชชั่นระยองแต่จะติดปากก็คือแหลมทองระยอง
ใช่ แหลมทองระยองแฟชั่นอยู่ตรงใจกลางเมืองเลยถนนสุขุมวิทนะครับ
ใช่ ค่ะ
เลยโฮมโปรมานิดนึงเลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวไว้เลยครับแล้วก็มาที่จอดรถกว้างขวางนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีช่อง service มากมายนะครับ
ไม่แน่ใจ
ซ่อมสีรถถังครบเลย
ใช่วันนี้เรามาไลฟ์เย็นก็ไม่แน่ใจอยู่เหมือนกันว่ามีแบบว่า FC ของเราอยู่กับเราหรือเปล่าเพราะเรามาไลฟ์ช่วงเวลาเลิกงาน
ครับ
เพราะว่าเรามีกิจกรรมติดพันแต่ว่าก็ไม่ลืมที่จะเข้ามาทักทาย
ครับ
FC ของเรานะคะเพราะ
ใช่
FC ของเราเยอะมากไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคอีสานนะคะภาคเหนือก็มีมาแต่ว่าพูดถึงภาคเหนือ ยังไงนะคะ Deepal Galax สาขาระยองค่ะขอเป็นกำลังใจและก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายนะคะที่ประสบอุทกภัยอยู่ตอนนี้ค่ะ
อ๋อ ใช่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 ครับ
ค่ะเราขอเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งนะคะขอให้ทุกอย่างนะคะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ
ขอให้คลี่คลายโดยไวครับ
ใช่ให้คลี่คลายโดยไวแล้วก็
น้ำท่วม
ตอนนี้คือมีคนเข้าช่วยเยอะแล้วเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดค่ะก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ
ครับ
เราส่งกำลังใจไปให้อาจจะมีทานน้ำใจไปบ้างสิ่งของไปบ้างแต่ในนาม Deepal Galax ระยองนะคะเราเนาะรู้สึกว่าเป็นห่วงเนาะพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายของเรา
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะตอนนั้นที่จังหวัดระยองที่น้ำท่วมนี่หลายๆจังหวัดนี่เข้ามาช่วยเหลือเรานะเราก็เลยเข้าอกเข้าใจว่าเวลาที่จังหวัดอื่นน้ำท่วมเป็นยังไงนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ เราก็เนาะเป็นกำลังใจกันเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็ช่วงจังหวะเลิกงานนะคะ
ครับ
FC เราที่เปิดไลฟ์ดูในช่วงจังหวะขับรถก็ขับขี่ปลอดภัยกันด้วยนะคะค่ะ <laughs> ก็เป็นห่วงด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกแหละพอดีกิจกรรมในช่วงเช้าตั้งแต่บ่ายมาค่ะพอดี
ครับ ครับ
เราก็มีกิจกรรมในโชว์รูม จะต้องมีการดูแลลูกค้าในโชว์รูมด้วยนะคะเพราะว่าลูกค้าค่อนข้างเยอะนะคะที่เข้ามาแวะเวียนในกิจกรรม
ครับ
Deepal Day
ครับ
13-15 นะคะย้ำ ยังไม่มีแผนแต่ชวนเพื่อนๆคนรู้จักที่จะออกรถช่วงนี้มาดูได้นะมาดูได้
แวะชมได้ครับอยู่ใกล้ๆห้างนี้เลย
ค่ะใกล้ๆห้างและ
แล้วก็
คนที่เพิ่งเข้ามากล่องที่เห็น
ครับ
ยังไงนะลุงกล่องที่เห็นยังไงนะ คนที่เพิ่งเข้ามาในไลฟ์กล่องที่เห็นก็คือเพียงแค่จอง
อ๋อที่จอง
ใช่
ใช่แล้วก็ลูกค้าที่จองก็มาจับฉลากอันนี้
ใช่ใช่ใช่
สมมติผม เพื่อจะได้เห็นภาพเนาะสมมติว่าผมจองนะอันนี้ทำตัวอย่างนะครับแต่ว่าเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเก็บแต่อันนี้เหมือนเดิม
ค่ะค่ะ
นี่คือจับแบบนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่จองจับฉลากมาแล้วถ้าได้รางวัลตัวไหน คือรางวัลน่ะกล่องมันจะแตกต่างกันเนาะแต่ถ้าจับอันไหนมา
แล้วก็ระบุไว้ค่ะใช
ระบุไปเลยระบุสีไปเลยถ้าจับอันไหนได้มาอันนั้นคือได้
่ ค่ะ ก็คือเป็นอันนั้นไปก็จุ่มนั่นแหละก็จุ่ม
น้องเบลอันนี้ที่จบก็จุ่ม
สุ่มสุ่มนี่แหละ
สุ่มดูว่าจะโชคดีได้อะไรอันนี้หันไปที่กล้องเลย
อ่า อย่างอันนี้เราได้นี่
ตัวอะไรรุ่นนี้แรเทมไหม
เป็นตัวอะไรพี่เจพี่เจโฟกัสไปเรียบร้อยแล้วอย่างอันนี้เราจับได้
แรเทมไหม น่านไง บางคนนี่
นะคะ
ดีใจมากแบบว่าโอ้โห
จุลศิษย์เหรอจุลศิษย์
ตัวนี้รู้สึกว่าตัวนี้ก็สวยนะ
ก็มีแบบคนที่อยากได้อยู่ในช่วงนี้มาจุ่มกันที่นี่นะคะเพียงแต่ว่าสนใจรถพาคนรู้จักมาแนะนำมาดูกิจกรรมเรานะคะ
ครับ ครับ
ค่ะภายในงานเราก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการเทสไดรถก็ดีนะคะหรือเป็นการจุ่มตัว
อ้าวคุณเตเตยมาแล้วสวัสดีครับคุณเตเตย
ค่ะ
อันนี้ผมคืนแล้วนะ
<laughs>
<laughs> ผมคืนแล้วนะครับมาม้วนคืนกลับแล้วนะครับสวัสดีครับคุณเตเตยคุณเตเตยแชร์
ขอบคุณมากค่ะคุณเตเตยแชร์แล้วคุณเตเตยแชร์แล้ว <laughs> อย่างที่บอกวันนี้เรามาเย็นไปเพราะว่าเรามีกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะอาจจะต้องดูแลลูกค้านะคะตั้งแต่ช่วงเช้าถึงช่วงบ่ายมาเราก็เลยมาพบเจอ
FC เรานี่เอง ครับ ครับ
FC ของเราในช่วงเวลาเย็นเลิกงาน
ใช่
รบกวนการเดินทางหรือการนั่งดูที่ออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เลยมาแจ้งกิจกรรมเล็กน้อยครับว่าสำหรับลูกค้าที่จองนะครับเสาร์ศุกร์เสาร์ที่นี้ก็ได้ลุ้นรางวัลตัวนี้จับจุ่มปุ๊บได้รางวัลตัวนี้เพิ่มเติมด้วยนอกจากโปรโมชั่นที่เรามีให้จากเดิมมากมายนะครับ
ค่ะ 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 ใช่ใช่ใช่ หรือถ้าใครมาเห็นไลฟ์นี้แล้วแบบว่าเอ้ยยังมีอยู่หรือเปล่ามีค่ะเข้ามาดูในไลฟ์ฝากกดเพจกด TikTok เนาะ
หลายช่องทาง
YouTube เนาะที่เราทำช่องทางต่างๆนะคะเป็นการสื่อสารอันนี้ค่ะลูกค้าติดตามเราไว้เรามีกิจกรรมดีๆทุกวันศุกร์อย่างที่เราบอกแน่นอนนะคะก็ฝากเข้ามาติดตามนะคะกดแชร์กดไลค์ไว้ค่ะ
ครับ คอมเมนต์บ้างก็ได้ครับเพราะว่าลูกค้าหลายคนบางทีเจอที่โชว์รูมเจอน้องเบลบอกเฮ้ยน้องเบลที่ถ่ายคลิปวิดีโอ
ค่ะ ใช
น้อง่ ทำให้เราแบบมีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอสนุกๆขำๆแล้วก็ให้สาระสำหรับลูกค้าต่อไปครับ
เหมือนเป็นกำลังใจกันต่อไป <laughs>
ใช่ พอเราได้เจอลูกค้าตัวจริงปุ๊บลูกค้าเจออ้าวน้องนี่ที่ถ่ายวิดีโอที่พี่เห็น
ที่ไลฟ์กันอยู่อะไร
แต่ที่ไลฟ์อยู่ที่ถ่ายวิดีโอเราก็ได้รู้สึกว่ามีกำลังใจในการทำงานเพิ่มเติมต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ยังมี FC เรานะคะแต่อย่างที่บอกแล้วว่า ดู FC เรามาเยอะอยู่นะ
โอเค
ถามว่ารถที่จองทุกรุ่นได้จับกล่องจุ่มไหมได้นะคะไม่ว่าจะเป็นจอง
ครับ
SO7 ก็จับได้นะคะ
ใช่
LO7 ก็จับได้หรือน้องลูมินก็จุ่มได้นะคะ
ลูกค้าถามว่าเพียงพอไหมจองมาเล่ยครับเดี๋ยวถ้าไม่พอตรงนี้เดี๋ยวดูเติม
ใช ใช่เรามีสต็อกค่ะ GM เราสต็อกไว้เยอะมากค่ะ
<laughs> มีสต็อกเพียบครับ ใช่ครับสต็อกเต็มบ้านครับถามโอ้ย
พร้อมที่จะดูแล พค่ะพุ
ลูกุโป่งลูกโป่งลูกโป่ง
พุ
ก็เข้ามาจองได้เรื่อยๆนะครับก็ลองเข้ามาดูหรือถ้าสนใจคือทักมาในเพจก็ได้แล้วก็ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาจะจองในเพจ
ใช่ ค่ะ
จะให้จับฉลากแทนได้นะออนไลน์ได้นะครับ
จองออนไลน์ได้ ค่ะ
ถ้าลูกค้าแบบติดกังวลว่ามีธุระอยู่แต่กำลังจะจองพอดีทักมาในไลน์ก็ได้เงื่อนไขนี้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่เป็นการจองออนไลน์แล้วก็ฝากที่ปรึกษาการขายจับค่ะจับจริงโชคเจอกันวันรับรถอย่างเงี้ยได้หมดค่ะ
ครับ ใช่ ครับ ใช่เราก็จะแจ้งให้เลยว่าได้อะไรนะจับฉลากให้
ค่ะ ค่ะ เอาเป็นว่านะคะอย่างที่เราบอกนะคะก็คือพบเจอกันได้ในงาน
ครับ
Deepal Day นะคะกาแรกสาขาระยองนะคะยินดีต้อนรับลูกค้านะคะเดินทางกันเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราได้นะคะช่วงวันที่
นะครับ ครับ
13 ถึง 15 กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ
ครับ
จุ่มจำนวนจำกัด
จำนวนจำกัดครับ
ภายในแค่ 13 ถึง 15 นะคะถ้ายังไงฝากสาขาดีพอกาแลกสาขาระยองใกล้ห้างแฟชั่นระยองนะคะและพบเจอกันเราได้นะคะก็คือทุกๆวันศุกร์นะคะทุกๆวันศุกร์เราจะเข้ามาไลฟ์นะคะวันนี้ก็ เราก็ขอเนาะปิดไลฟ์นะคะแล้วพบเจอกันใหม่ในวันศุกร์หน้านะคะเป็นช่วงเวลาตั้งแต่
ครับ ครับ
4 โมงเป็นต้นไปฝากติดตามด้วยนะคะ YouTube เพจแล้วก็ TikTok นะคะ
ครับ
ค่ะ3ช่องทางค่ะวันนี้เบลกับพี่วิทย์
ชีวิตครับ
ค่ะ ลาก่อน
งั้นขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยครับ